สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 25 มีนาคมนะก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะวันนี้ แม่เขาสั่งชาเขียวสั่งน้ำมาจาก ร้านที่แถว แถววัดอินทร์นี่เลยวัดเสด็จไปครับ ผมเคยไปนั่งกินที่ร้านนั้นเมื่อตอน ไหนวะ ประมาณมันเป็นวันสิ้นปีปีไหนนะ2023มั้ง แล้วผมเคยไปกินร้านนั้นนะมันอร่อยดีแต่ว่าวันนี้ก็แม่เขาสั่งมาเพราะว่า วันนี้น้องโจมีลูกค้าสักนะฮะเขาก็มาสักกันนี้กูได้ยิน แม่กูเห็นเขาขี่มอไซค์มาแล้วได้ยินแม่บอกว่า เขาสักเขามาจากกรุงเทพแล้วจริงแล้วเขาขับมอไซค์มาจากกรุงเทพเหรอวะอี แม่งก็น่าจะมันดีนะฮะแต่ก็แม่งน่าจะไม่ปลอดภัยแม่ง ขับมอไซค์2 ชั่วโมงติดนี่ก็ เขาก็ทำได้แล้วนะแต่ก็สักไปแล้วเรียบร้อยนะฮะแต่ น่าจะดูออกนะกูง่วงมากเลยเฮียมันเนี่ยเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับนะฮะ ก็ นี่เดี๋ยวกูจะนอนแล้วเนี่ยกูนอนเล่นโทรศัพท์อย่างนี้นิดนึงแล้วก็นี่เดี๋ยว จะออกปิดไฟนอนนะก็ แค่นี้แล้วกันนะฮะนกมันจะร้องอะไรอ่ะ ปากไปกูจะนอนเงียบๆนะก็แค่นี้แล้วกันกูง่วงไอ้เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องทำงานอีกนอนเยอะๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไม่ง่วงโอเคกันนะถ้าไงไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะดีครับ